สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Trip Go Teach นะครับ EP ที่ 5 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งEP นี้เนี่ยเราจะพาไปยังนะครับแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็ วัฒนธรรมภูมิปัญญาสินค้าโอท็อปนะครับที่หลายๆ คนอาจจะเคยไปหลายๆ คนอาจจะไม่เคยไปครับ แต่น่าสนใจทุกที่นะครับ ก่อนเริ่มเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมพลังกันก่อนนะครับ ที่ร้านอยุธยารีทรีตนะครับซึ่งมีทั้งกาแฟมีทั้งเค้กขนมนะครับแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่พักด้วยนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ไปครับ ประวัติของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมขอเริ่มตัดตอนมาในสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ท่านทรง สถาปนานะครับ โปรดให้ เมืองกรุงเก่าเนี่ยเป็นเมืองจัตวานะครับ จนถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ท่านก็ทรงจัดตั้งให้เป็นมณฑลกรุงเก่านะครับ โดยรวมจังหวัด อยุธยา อ่างทอง สระบุรีลพบุรี และก็สิงห์บุรีเข้าด้วยกันนะครับ นะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นมณฑลอยุธยาในที่สุดนะครับ ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยในปี 2475 นะครับ นะมีการสถาปนาเปลี่ยนแปลงครับจากมณฑลอยุธยาเนี่ยให้กลายเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากเราสดชื่นกับเครื่องดื่มแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกันไปต่อนะครับ ที่ปราสาทนครหลวงนะครับ ไปกันเลยครับ และเราก็เดินทางมาถึงที่แห่งนี้นะครับคือปราสาทนครหลวงนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลนครหลวงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนะครับ ตามประวัติเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับประมาณพุทธศักราชที่ 2174 นะครับซึ่งท่านเนี่ยมีความประสงค์ที่จะสร้างขึ้นเป็นพุทธศาสนสถานนะครับแล้วก็เป็นที่พักระหว่างการเดินทางไปสักการะรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งที่แห่งนี้นะครับสร้างไม่เสร็จสิ้นนะครับในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับก็มีการปล่อยทิ้งร้างนะครับ เป็นบางช่วงแล้วก็จนถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับหรือว่ารัชกาลที่1แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ของเรานะครับท่านก็ มีคนที่ชื่อนายปิ่นหรือว่า ตะปะขาวปิ่นนะครับก็ได้มาสร้างวัดนครหลวงแห่งนี้ครับครอบคลุมบริเวณที่เป็นตัวปราสาทนครหลวงเอาไว้นะครับซึ่งข้างบนเนี่ยมีสิ่งก่อสร้างที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งก่อสร้างที่น่าสนใจด้านบนนะครับเดี๋ยวตามมาเลยนะครับ ที่นี่นะครับก็คือ ชุมชนตีมีดอรัญญิกนะครับซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านต้นโพนะครับซึ่งไม่ห่างจากบริเวณปราสาทนครหลวงนะครับห่างกันมาเพียงแค่ประมาณสัก10 โลได้นะครับขับมาตามเส้นทางถนนด้านในนี้นะครับก็จะพบกับร้านขายมีดอรัญญิกเยอะแยะเลยนะครับร้านไหนก็มีคุณภาพนะก็ลองเข้าไปดูนะครับแต่วันนี้เนี่ยเรามาที่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนวินัยรวยเจริญนะครับนะกลุ่มนี้นะครับก็มีสินค้าเกี่ยวกับมีดอรัญญิกมากมายนะครับนะจะไปดูกันนะครับว่าของคมๆนะสวยๆมีคุณภาพเป็นยังไงกันนะครับ เชิญครับ นี่เลยครับดีๆลูกตาลลอยแก้วครับนะเป็นสปอนเซอร์ใน EP ที่ 5 นี้ของเรานะครับ ก็ทำจากลูกตาลอ่อนนะครับ หวานน้อยสดอร่อยตามธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะครับชิมกันสดๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลภูเขาทองนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับการเดินทางมาก็ไม่ยากครับนี่อยู่ห่างจากวัดภูเขาทองนิดเดียวนะครับ ที่แห่งนี้เนี่ยเปิดได้เข้าชมฟรีนะครับ แล้วก็มีการจัดสรรพื้นที่บนพื้นที่ 3.5 ไร่เนี่ยให้เป็นพื้นที่ที่ไว้ใช้เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เรื่องของทฤษฎีใหม่นะครับ มีการแบ่งพื้นที่ต่างๆนะครับ ทั้งพื้นที่ทำนานะครับ แหล่งเก็บกักน้ำนะพื้นที่เลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็ที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ ซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นหมู่คณะก็ได้นะครับ จะเข้ามาแบบเป็นครอบครัวก็ได้นะครับ แล้วก็มาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ก็น่าจะสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะไปดูกันครับ